เอาสคริปต์ให้เป๊ะเหมือนพี่คนเมื่อสักครู่นะ
พี่ เรียนเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ อ่ะเปิดโชว์เปิดโชว์อันนี้ประเภทสร้างสรรค์ใช่ไหมคะพี่ อ่ะ
ทำไมถึงลงประเภทนี้คะมันสร้างสรรค์ยังไงคะ
หนู มันสร้างสรรค์ยังไงอันนี้อำนาจซาวคันนี้
ใช่ ให้พี่ present ร้านนิดนึง
พี่พูดเลย
โอ้ยสวยนะคะ ยังยิ้มอยู่นะคะ
มีอะไรที่สร้างสรรค์ที่เราควรจะได้ที่
อำนาจ
ใช่โดด
หนึ่ง
Power Sound ทวี
เด่น
พี่บอกผมขอคิดก่อนผมขอมองหาก่อน
วัฒนากรุงเทพนะคะ ช่วยค่ะช่วย อันนี้เน้นรถใช้งานนะคะ
ขอโทษนะคะพี่
อ๋อมีงานซาวคือตู้พิงหลังนะคะ
แล้วก็ใช้ของทอร์นาโด
ลักษณะตู้นี้รับรองว่าเบสสะเทือนแน่นอนนะคะคันแรกต้นแบบเราเคยทำกันไปแล้วนะคะแข่งได้ด้วยนะคะในรุ่นพลังเสียงอันนี้มีการดีไซน์ประเภทสร้างสรรค์ของเขาก็คือเขามีการดีไซน์กรอบของงานซาวอะคริลิกขึ้นมาใหม่นะคะให้มันมีลวดลายที่ดูเป็นกราฟิกมากขึ้นนะคะแล้วก็เน้นงานเรียบหรูนะคะกุงานหนัง เรียบร้อยสวยงามนะคะกับอำนาจซาวอำนาจ power sound กับจากทวีวัฒนานะคะ
อันนี้ใช้งานได้จริงไหมคะนั่งได้ไหม
พี่เอ๋พี่เอ๋ เมื่อกี้พี่เขาจะพูดแล้วค่ะ
ได้เหรอถ้าหนูลองนั่งแล้วมันจะพังไหมมันจะบุ๋มลงไปถึง power ไหม ไม่แน่ไม่พังหรือไม่แน่ไม่พังอ๋อ
นำเสนอต่อได้เลยค่ะอันนี้คือเท่าที่เราเห็นมีจุดอื่นอีกไหมคะ ทำไมรักอำนาจซาวต้องอำนาจ power sound ต้องโหวตให้ท่านมีจุดไหนอีกไหมคะ อันนั้นไม่มีจิตวิสัยแน่นอนค่ะ ใช้เพราะมันแรงใช่ไหมคะโอเค เอาโฆษณาเบอร์โทรร้านหน่อยค่ะอำนาจ power sound ทวีวัฒนากรุงเทพเบอร์โทรค่ะ081ค่ะ562 8671ค่ะ
867 ทวีวัฒนา17นะคะ
ค่ะ รักและชื่นชมร้านนี้นะคะโหวตให้กับเขารถแต่งกระบะสร้างสรรค์ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค